นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคพระหันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นต่อแต่นี้ไปเป็นโอกาสอันดีที่ชีวิตของเรายืนยาวข่าวไกลมาถึงวันเวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาเิ็ดเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงตั้งใจฟังธรรมตั้งใจภาวนาจริง ในช่วงเวลาที่เราฟังธรรมอยู่การฟังธรรมนี้ถ้าจิตใจเราจดจ่ออยู่ในการได้ยินได้ฟังก็เป็นเหมือนหนึ่งเป็นบริกรรมภาวนาหนึ่งไม่ให้จิตใจเราไปที่อื่นได้ด้วยการฟังธรรมการฟังธรรมนี้ท่านว่า เป็นบุญเป็นกุศลอันสำคัญยิ่งเพราว่าสิ่งใดที่เราลังเลสงสัยในทานในศีลในภาวนาอันใดอยู่ช่วงคณะที่เราฟังธรรมนั้นจะแก้ความลังเลสงสัยในใจของเราได้ด้วยการฟังธรรมการฟังด้วยดีย่อมเกิดสติปัญญา คำว่าฟังด้วยดีในเวลาที่เราฟังให้มีสติความระลึกได้อยู่เสมอไม่ให้จิตพังเถอถ้าเรานึกบริกรรมภาวนาพุทธโธก็ให้นึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกให้จิตใจสงบระงับแนวโยในบริกรรมนั้น อุบายธรรมใดๆก็ตามถ้าหาว่ากำหนดจริงๆนำมาตักเตือนจิตใจของตนแล้วก็ดีมีประโยชน์ทุกอุบายธรรมท่านเปรียบอุปมาเหมือนอาหารที่มนุษย์คนเราบริโภคอาหารนั้นไม่เป็นพิษเป็นภยัยเราบริโภคอาหารชนิดใดก็ตาม ยอมยังชีวิตให้เป็นมาโดยลำดับคนเราทุกคนนั้นตั้งอยู่ได้ด้วยอาหารเกิดมาหลายสิบปีแล้วก็มีชีวิตที่เป็นมาได้ต่อวันต่อคืนต่อเดือนต่อปีต่อหลายสิบปีมานั้นอาหารเป็นเครื่องจุนเจือชีวิตให้เป็นมา การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเราจะต้องอาศัยการนึกการเจริญท่านให้ชื่อว่าบริกรรมนึกน้อมสิ่งที่เรานึกน้อมให้ต่อเนื่องกันไปเพื่อตัดอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาในใจของเรานั่นแหละมันขาดสะบั้นลงไปธรรมดากิเลสนั้น ท่านว่ากิเลสมานสังขารมานจิตท,ที่ปรุงแต่งก็เป็นมานเป็นกิเลสสังขารมารกิเลสมานนี่แหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่เธอมันคอยหลอกลวงให้คนเราคลั่งเผลอลุ่มหลง ขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญาขาดวิจชาความรู้ในทางพุทธศาสนาก็เพราะกิเลสมารสังขารมารจิตสังขารขันธมารลกร่างกายธาตุสีขันธ์ห้านี้ก็เป็นตัวมารอันสำคัญถ้าใครรู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน ตัวขันธานนี้เวลาอยู่ดีสบายมันก็พาให้เกิดเคินอย่างหนึง่งก็เป็นทางหลงไปได้ทีนี้ถ้าเกิดเจ็บไข้ไม่สบายอดอดแอดแอด,แอดมันก็เป็นอุปสรรคคือมันเอาความไม่สบายมาเป็นอารมณ์ แทนที่จะเอาพุทธโธพร,ระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไม่เอาเอาความไม่สบายความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นนิดหน่อยมันก็ปรุงแต่งเลื่อยเปือยไปจนถึงขั้นว่าจะถึงความแตกความตายแน่ละคราวนี้มันลงไปแต่งไปพระพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่ให้เชื่อไม่ให้หลงอันธรรมดาลูกนามกายใจของมนุษย์นั้น ท่านว่ามันมีกฎเกณฑ์มาจากกรรมเป็นของของตนคนเราถ้าหากว่าทำกรรมชั่วมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เว้นวางไม่เว้นว่างแต่พบก่อนหนหลังบุคคลผู้มีอายุสั้นพลันตายก็มาจากเหตุนี้คือทำลายชีวิตผู้อืน่น ก็พลอยให้ชีวิตของตนสั้นพลันตายการที่เรามีชีวิตลมหายใจอยู่ในขณะนี้เวลานี้เชื่อว่าเป็นผู้มีบุญม,มีกุศลเราจะได้นั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธในใจ หรือจะนึกอาการสามสิบสองอย่างที่สวดไปเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นอุบายอันหนึง่งเคยเจตมันหลงกายหลงโูกประขันแต่ละชิ้นแต่ละอันเมื่อจิตมันหลงแล้วแม้สิ่งนั้นจะไม่มั่นคงถาวรก็ตามจิตมันก็หลอกลวงให้หลงไหลไปว่า โลกประขันอาการสามสิบสองนี้เป็นของเที่ยงมั่นท้าวรยั่งยืนตลอดไปไม่มีแกไม่มีเจ็บไม่มีตายมันโกหกพกลมทางนั้นเราจะยิบยกอันใดมาพิจารณาในกายยคตาสติกรรมฐานได้ทุกอย่างถ้าจะเอาคำว่าปฏิกูลไม่สวยงาม ในร่างกายของเรานี่เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆก็เต็มตัวเราทุกคนกำหนดไปเถิดเราจะรู้ได้เข้าใจแต่ว่าเมื่อไม่กำหนดไม่เพ่งดูมองแต่ผิวเผินอาการภายนอกก็มักจะให้สำคัญผิดคิดว่า ตัวเรานี่มั่นคงถาวรยั่งยืนไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีไข้และไม่มีตายเมื่อเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วเอาแหละทีนี้ยุ่งยากที่สุดเพราะจิตที่มันสังขารมานกิเลสมานนั้นมันเอาขันธมานเป็นเหตุเป็นปัจจัย เอาสิ่งนี้ละมากระตุ้มเตือนเมื่อคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่โยเดสบายจิตมันก็วิตกวิจาร์ไปทุกแง่ทุกมุมเพราะว่าจิตไม่สงบถ้าจิตสงบแน่วแน่มั่นคงลงกรรมฐานตกอันความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่เฉพาะแต่มนุษย์ แม่สัตว์สิ่งเดียจลชานเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเขาก็ต้องตายด้วยมือมนุษย์ไปเก็บมาเป็นอาหารการกินมนุษย์เรียกว่าบังคับบัญชาฆ่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมาแต่มนุษย์คนเหล่านั้นไม่ได้สำนึกระลึกขึ้นมาในใจของตัวเองสิ่งใดที่ตนชอบคอพอใจ ก็ทำไปตามอำนาจน,นั้นนะดนั้นบาปกรรมต่างๆมันจึงให้ผลแม้จิตใจของคนมุ่งหวังเพื่อจะให้ได้ความดีมีบุญกุศลก็าตามแต่สิ่งที่มนุษย์ประกอบกระทำอยู่มันเป็นไปเพื่อบาปอากุศลอยู่ภายในตัวภายในกายวาจาจิตนั้นก็ได้รับผลของบาป ทีนี้เมื่อได้รับผลของบาปมากจนกระทั่งปรากฏการออกมาแล้วก็มาเสียอกเสียใจบางคนเกิดมาตาบอดตั้งแต่กำเนิดเกิดมาไม่เห็นฟ้าเห็นดินอะไรแหละเพราะว่าจะกกูกบอกพอมาเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าตนเป็นคนตาไม่เห็น บางคนก็มือเท้าอวัยวะร่างกายทุกส่วนเสียไปหูเสียไปตาเสียไปจมูกเสียไปปากเลนตัวเสียไปบางคนจนพูดไม่ได้ยิ่งกว่านั้นไปท่านว่าจิตเป็นใบจิตเป็นบ้าเสียจริตผิดมนุษย์ก็ยิ่งลายไปอีก แม้ร่างกายจะเป็นรูปมนุษย์ก็าตามแต่จิตใจนั้นเหมือนกับว่าตกอยู่ในหม้อนรกเดือดร้อนวุ่นวายทั้งพ่อแม่ญาติกาวงศารลองให้ตลอดวันตลอดคืนนี่นเลคือว่าบาปที่มนุษย์ทำมันไม่ฟังแหละเวลามันจะทำล่ะข้าจะทำแล้ว ใครจะมาขัดขวางไม่ได้ทำไปตามอำนาจกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงแล้วผลมันให้มาแล้วก็ไม่พอใจเป็นทุกข์นี่แหละพระพุทธเจ้าของเราพระองค์จึงได้ตักเตือนสั่งสอนว่าอย่าทำบาปตั้งใจทำบุญ ตั้งใจรักษาศีลภาวนาดีชั่วบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์อันมันเกิดขึ้นในกายวาจาจิตของคนเหล่านี้ไม่มีคนอื่นใดจะมาทำให้ตัวเราเองทำเอาเองทางนั้นใจคิดอยู่ในสิ่งที่เป็นบาปจะทำบาปอยู่ตลอดเวลาอันนั้นจะได้ชื่อว่าทำกรรมทางจิตจังทงใจอยู่ ไม่ว่าอย่างไรคนเราชอบพูดแต่วาจาที่ไม่ดีไม่งามมันก็ชื่อว่าทำบาปพูดบาปกล่าวบาปอยู่ตลอดเวลาความประพฤติการกระทำก็ทำไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลแต่คนเราพู้ประกอบกระทำมันไม่รู้สึกตัวมักจะมาเห็นว่าตัวเราพูดดีว่าดีถูกต้อง หาได้รู้ไมมว่าเจิตใจของเราภายในนั้นมันร้อนหรือมันเย็นมันผิดหรือมันถูกสงบหรือไม่สงบตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่ไหมขยันมันเพียรในการปฏบิบัติบูชาภาวนาไหมหรือมีอารมณ์อันใดเป็นเครื่องอยู่อาศัยภายในใจของตนสิ่งเหล่านี้ เราต้องภาวานาทางนั้นจึงจะเข้าใจเจตใจสงบระงับจึงจะเข้าใจได้ไม่ใช่ว่าคิดลงแต่งไปอะไรต่อมิอะไรหลักการในทางคำสอนทางพุทธศาสนาท่านสอนกันไว้มานานแล้วว่า อันโทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายแต่ว่าฝ่ายของตัวเห็นได้ยากสิ่งที่เราทำผิดอยู่ไม่รู้สึกตัวแต่คนอื่นทำเล็กๆนน้อยก็รู้ได้เข้าใจเน่คือว่าใจส่งนอกใจไม่สงบตั้งมัน่นใจไม่นึกถึงความตายที่จะมาถึงตนจิตมันก็วุ่นวายแสสายไปใน แต่เรื่องภายนอกไม่มาลู้แจ้งลู้จักลู้จริงภายในตัวของตัวเองลอยให้ความประมาทมัวเมาเข้าทับถมเจ็ดใจก็มืดเม็ดปิดบงังเมื่อมืดเม็ดปิดบังมากเข้าเท่าไรไม่มีทางรู้สึกตัวได้เวลาที่เรายังมีสติอยู่ พอจะตั้งจิตตั้งใจบริกรรมภาวนาพุโทโธให้ใจของเราสงบระง,งับก็ให้พากันฤทธธรรมขทธธรรมปฏิบัติเพราะว่าวันเวลาไม่ได้รอท่าใครชีวิตของคนเรานั้นมันไหลไปสู่ความแก่ความชราความเจ็บไข้และความตายอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หยุดหยอด่อน ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมาเลือกการเลือกเวลาอยู่หมายว่าข้างหน้าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งหมดนั่นแหละอย่าไปเชื่อไปหลงเวลาปัจจุบันเป็นเวลาสำคัญอดีตอนาคตไม่สำคัญอดีตอนาคตมันปัจจุบันมันผ่านมาปัจจุบันจะไปถึง ดวงจิตดวงใจในเวลาปัจจุบันสติก็จิตผู้รู้นั่นเองเป็นผู้ระลึกขึ้นมาระลึกโยเสมอในมหาสติปัฏฐานพระองค์สอนไว้ให้ระลึกทุกเวลาและให้ลึกให้มากด้วยสตินั้นให้มากที่สุด ก่อนจะนั่งนั่งภาวนาแล้วก็ให้มีสติระลึกระลึกภาวนาอยู่นั่นเองตั้งให้มัน่นเอาให้มันจริงจังลงไปคอยระวังสังขารามานกิเลสมานมันเป็นอุปสรรคคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอมันก็เอาอ้าง <c oughs> อ้างความไม่สบายบ้าง สร้างความสบายบ่างพาให้หลงลืมขาดสติสัมปชัญญะขาดสติความระลึกได้มันลอยออกไปอารมณ์อื่นพุทโธพร,ระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้จิตมันไม่เห็นไม่มาอยู่ที่นี้พุทธอพระพุทธเจ้าคือจิตดวงที่รล้อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้แหละ พู้จะเข้าถึงพุทธะพุทธะแปลว,ว่าลูลรู้จักรู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักบาปละบาปู้จักบุญทำบุญโลจักการนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนาในใจถ้าไม่รู้จักเหล่านี้แล้วประกอบกระทำไป โดยความไม่รู้ผลที่สดแทนที่มันจะสงบระงับก็เลยได้รับความไม่สงบระงับไม่ใช่เป็นความสุขมันเกิดความทุกข์ขึ้นมาแทนที่การนั่งสมาธิภาวนามันเป็นความสุขความสบายเรียว่าเป็นเวลาหยุด กายกรรมสิ่งที่ทำการงานด้วยกายก็ไม่มีและวันนั่งขับสมาธิภาวนาสงบระงับหมดนั่นคือว่ากิจกรรมที่จะให้เป็นบาปเป็นอกุศลก็ไม่มีแล้ววาจีกรรมคำพูดต่างๆก็ไม่มีมโนกรรม จิตใจเราก็นึกน้อมอยู่ในบริกรรมภาวนานึกน้อมอยู่ในกายยกตาสติกรรมฐานนึกอยู่เจริญอยู่ในาศาสนาธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจก็ทำความดีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปโดยตลอดจิตที่เศร้าหมองขุนมัวก็ย่อมหายไป จิตที่เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในทานศีลภาวนาก็บังเกิดมีขึ้นความท้อแท้อ่อนแอในดวงจิตดวงใจก็หมดไปมีแต่ศรัทธาระสาธะความเชื่อความเลื่อมใสในทางพุทธศาสนาโมโหโทโสโฟุ้งซ่านลำคาญดับไปเจ็ตใจก็เหมือนว่าปฏิสวาลาสองทาง สว่างสวัยทำอะไรก็รู้พูดอะไรก็รู้คิดอะไรก็รู้บาปจะเกิดขึ้นก็รู้ละได้ก่อนมันเกิดขึ้นบนโกศนก็รู้จากประกอบแต่ทำมันมีอยู่ในดวงใจนี่ทางนั้นไม่ต้องไปหาที่อื่นจึงว่ามีอยู่ในพุทโธคุณพระพุทธเจ้า พุทโธโพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ตั้งอ,อกตั้งใจบำเพ็ญบารมีมาชีอสงไขแสนมาหากัปจงได้มาตรัสโลเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกเราทุกคนก็ให้เป็นผู้มีสติรละลึกถึงพุทธองค์ว่าทำไมพระองค์จึงมีความพาดความเกียรความอดความทนงความขยันหมั่นเพียรไม่ทอถท้ย ทำไมใจของเราจึงมีแต่ที่จะท่อแท้อ่อนแอท่อถอยอยู่เสมอเวลาจะทำคุณงามความดีไม่ค่อยเสียสละชีวิตสู้แพ่นั้นสังขารมานกิเลสมานอันใดที่มันจะมาทำให้จิตใจเราหลงก,ก็ต้องระลึกถึงพระบรม,มาศาสาดา ในวันที่พระองค์จะได้ตัดสโลพระองค์เสียสละทุกสิ่งทุกประการแม่ชีวิตเลือดเนื้อเชื่อไขพระองค์ก็เสียสละนั่งสมาธิภาวนาพระองค์ไม่จะไม่ลกไปมาในที่ใดๆแม้ชีวิตจะแตกดับก็ช่างมันเถอะ ถ้าไม่ได้ตรัสูลเป็นพระพุทธ,ธเจ้าจึงไม่ท้อถอยสแสดงถึงน้ำพระทัยใจพระพุทธ,ธเจ้านักแน่นเหมือนแผ่นดินพื้นพระสุธาหน้าแผ่นดินมีความหนักแน่นอย่างไรน้ำพระทัยใจพระพุทธ,ธเจ้าของเราก็นักแน่นอย่างนั้นอันเราทุกทุกคนทุกดวงใจ ถ้าเราไม่ทำใจเหมือนแผ่นดินแล้วก็จะมาหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ในโลกนี้เพราะโลกที่เราอยู่นี้ท่านให้ชื่อว่าโลกกระทำแปดประการมีลาบก็ต้องมีเสื่อมลาบเป็นคู่กันมียศก็ต้องมีเสื่อมยศเป็นคู่กันมีสสกก็ต้องมีทุกเป็นคู่กัน มีสรรเสริญเยินยอก็ต้องมีความติเตียนนินทาเป็นคู่กันถ้าใครจะไปเลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งมันก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละเพราะธรรมดาโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ให้ชื่อว่าโลกกระทำกระทบกระเทือนใจมนุษย์คนเราอยู่ตลอดการแต่คนเราผู้ไม่ภาวานาจิตใจไม่สงบมันก็จะเลือกเอาแต่ ความสรรเสริญเยินยอกเทิดทูนว่าดีว่าเด่นหาลู่ไม่ว่าถ้าจิตเราไปหลงอยู่ในแง่แห่งความดีความสรรเสริญเมื่อความติเตียนนินทาว่า้ายป้ายสีจิตหลงอันนี้มันก็ออกไปยึดเอาก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาถ้าอะไรมันเกิดขึ้นให้รู้เท่าทันไว้ว่า เราภาวนาทำความเพียนเพื่อละกิเลสให้มันหมดไปสิ้นไปไม่ใช่ภาวนาเอาทุกข์เอากิเลสเรื่องต่างๆมันก็ตกอกอกจากจิตใจไปจิตใจก็ย่อมแจ้งสว่างสวัยอยู่ภายในใจของตัวเองไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไปมาที่ไหนทุกอิริยาบถก็บำเพ็ญภาวนาได้ตลอดเวลา สบายก็ภาวนาได้ไม่สบายก็ภาวนาได้ยิ่งไม่สบายเท่าไหร่ยิ่งภาวนาให้มากเพราะว่าความไม่สบายนั้นมันแสดงทุกข์ัตย์ผู้ใดเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในการมาเกิดมาตายในโลกนี้ผู้นั้นก็จะรีบเร่งสร้างคุณงามความดี ของตนให้เจริญก้าวหน้าไปไม่ปล่อยให้จิตใจเลอะเทอะฟุ้งซ่านลำคาญไปในที่อื่นผู้นั้นจะต้องสังวรระวังรักษาจิตใจของตนให้มาสงบตั้งมัน่นโยภายในกายวาจาจิตจอนละลึกได้เจริญได้ทุกลมหายใจเข้าออก ในจิตใจให้มันมองเห็นอยู่เสมอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทานศีลภาวนาการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อเอาจิตใจของเราให้มาลู้จักลู่แจ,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 จ้งลู้จริงลู้อยู่ในกายในจิตของตัวเองไม่ให้จิตประมาทมัวเมาเข้ามาย่ำยีจิตใจของตัวเองจนกระทั่งหาเวลา นั่งสมาธิภาวานาสงบกายสงบจิตไม่ได้ไมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนในหัวใจตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่คนอื่นจะแก้ให้ได้ผู้อื่นคนอื่นก็เป็นผู้แนะนำตักเตือนบอกลั่งสั่งสอนตามกำลังความสามารถเท่านั้นเอง แม้องค์พระสาทสดาสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่พระองค์ก็ทรงตัดว่าเราตถาคตนั้นเป็นผู้ตัดเป็นผู้ชี้แจงแสดงตามหลักพระธรรมในแต่สาวกต่างหากจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติชำรละกิเลสราคะโทสะโมหะของตนเอง ไม่ใช่เราตถาคตไปละกิเลสให้ท่านทั้งหลายเธอก็ได้ความว่าเราต้องปฏิบัติภาวนานะเราต้องบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนานะไม่ใช่มุ่งให้ผู้อื่นทำให้มันเป็นเรื่องของจิตใจคดทธในดวงใจจึงต้องเจริญอยู่เป็นเน็ดติดต่อกันไปไม่ให้ขาดระยะ เมื่อจิตใจของเรามีคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็คือมีพระธรรมประสงค์เป็นอารมณ์เมืม่ออารมณ์ในคุณพระพุทธเจ้ามีอยู่จิตใจก็เลื่อมใสศรัทธาเต็มที่ท่านว่าบุคคลผู้ใดก็ตามไม่เลือกว่าญิงชายคารหักละบันพรจจิตมีความเชื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ โค่นั้นแตกดับตายไปก็ย่อมไปโซสวรรค์เทวโลกพมมาโลกไม่ไปโซอบายภูด้วยอำนาจเลื่อมใสศรัทธาในคุณประพุระธรรมประสงค์นี้จึงเป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่งฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายทุกคนได้สดับแล้วให้จดจำนำไปประพฤติปฏิบัติตน ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเยลาเอวังก็มีด้วยประกาลฉชนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสต,ตุมาเตภวัตวันตรายโยชุกิติคาโยโกภวะ อภิวาธานาชีริสนิจังวุธาปัจายิโนจตาโรโอธรรมาวทันติอายุวันโนโสคังปาลัง